วันนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสอง ที่ข้าพเจ้านิตยา แสงจ้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริยมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต ปุเณหิทาระมาโน ทานิปารมีจะทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัตมังมุนิราชัสสะสิมันตุสัพพโมคตัง สักเขกาเมจรูเปคิมิสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเมเควัตุมิเสเต ภุมาจายันตุเทวาสนทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกาโลยัมภทันตาธัมมัสสนกาโลยัมภทันตา ธัมมัสสนกาโลยัมภทันตา บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปมาปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสรีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยมหังสัมมาสมโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายยุตตคุณโยภวสัพพวัตตัง อัสมิตยัมปิปิตเทวยถาติทันเต เอกังวินาตทิตเรสมสัมภเวนะโลเกกตาติตจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุตสัทธังวิญญูหิปันทิตชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปลัปปนียังเกสันติ สุตุวิธิตังคุณกายตายนาเมหิเยวจนตายสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมุนสิสิกขาปสาทฐานังปุญญติกานะ วสุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนังปัสสรนังคตานังปูชาระเยสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมรโสทานสิทธิยาชสาธุยันทะกุสเลอุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังขมณียเมวัตสมาหิตังติรัตนัง สรนังคตัมหะ รัตตินทิวังฐานเนสุนวัสมานาภูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาจสตา รตาจะปุญเยนะตะขะสุปเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโย เตทะธัมมวินยัมมิปมานุภูโตโลกุตราภิสัมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสย สยายะอายัมปิโหตุวัตตเยปริจิโตอุปสาทการโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหังมลาปะกะโทสามังพุทโธสุขโตวิมุตโต มานัสสปาสาวินิโมชยันโตปาเปสิเขมังคณตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสตสานามามิโลกัสสนาทังจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายา จวินาสเมตุธัมโมทิโชโยวิยตัสสะสัตตุทัสเสสุโลกัสสวิสุทธิมัทังวิยานิโกธัมมทารัสสตาริสาธาโมสันติกโลสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปกาลังอุปสันตตาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุสัพพมเสนา สุขตานุโคโยโลกัสสภาภูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโก สสวาคาตธัมมังวิพิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีรติถิตันเตชะสา เตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิพนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธิสีลทิติโนนะโมโอมาตยา รัตถสารตนะตยะสสาธุกังนะโมมุกาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทถวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสเตเชนะวิธิมิโรมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตภิกขุสเตสเปวะ อรหันเตอิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะตะโคจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังอิตถโหเสยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตภิกขุสเตสเปวะ อรหันเตทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะยันโนนะมะยังปิเยนะภควา เตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาโสยามาเตตโคตาเทวตาโสยถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมันสิตังวาพาหังปสาเลยะปสานิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวสุตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโต ปาตุรังโยทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังเสกมันตังปิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหิมัง ธัมมสมยังทัตติตาเยวะอปราชิตสังคันเตตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตติกโว สมถหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารติวเมตานิพเหตวาอินทิยานิรักขันติปันติตาติตโกอปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสกาวิมาลาจักขุมตาสุปันตาสุสุนาคาเตตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอภายภูมิปายมานุสังเกยังเทวกายังปริปูเรสันติเตตโกภควาภิกขุอามันเตสิเยวิเยนะภิกขเวทัสสิจโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสัมนิปติตาเหสุงโสยถาปิมายังเอตาระเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติโสยถาปิมายังเอตระยาติกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิจิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทส สามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาทัสสาธุกังมนัสสิกโรกภาสิสามีเดวัมบันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสภควายตถโวจา สิโลกมนุปัสสานิวปตุมาทัคสิตายสิตาคิริคัพพลังเปตตาสมาหิตา อุตุสีหาวสันวีนาโลมังสาตุสัมพุโรธาตมนสาสัทธาวิปัสสนมนาวิราปิโยปัญจสพเพหตวาวเนคปิโรวัตเวตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเมหเต เทวกายาภิกุนตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปมะตุลุงเตสตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระเยนามนุสานะทัสสนังอเปเกสัตมัทธักุงสาสาอัฏฐสัตเรงสตังเกสาสานัง อมนุสานะมัตสุงอเปเกมันตโลภะคุงดิสาสัพพาปุตาหุงตัจสัพพังอภิญญายาววัติตวานะจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนหเต เทวกายาภิกุนตาเตวิชานาถภิกขโวเยวังกิตยิสามิพิลายวิปุปโสปัตตสังสาวยะขาภุมาตาปิโรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนุวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สัสสาหิมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนุวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสหสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันุวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสราสสหสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันุวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันุวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสนิเวสนังปิโยนังสัตตสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคัสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทิตระโทปสาสติคันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามะปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันุวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโนตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามะปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันุวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามะปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันุวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวนทนามามะปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันุวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมติสังฆตระโตทักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปักโขปเวโรตนังทิสังจิตตาโลเตมหาราชาสมันตาจิตโรติสาคันทันนมานา อัตถังสุวเนกปิโรวัตเวตังเตสังมายาวิโนทันสาอโกวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุภิกขุจะวิภูทัสสหจันหิโนกามเสโทจะกินุคันทุวิคันทุจะปนาโทโอกมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโน จะคันทโพ โนราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริยวชสาเอเตชัญเยจราชาโนคันธปาสังราชุติโมทมานาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนัง อิทากุณาภาษานาคาเวสาลาสาตชคากุมลสกลาลาคู ปายาคาสหายาติพยามนาทุตรัฐาจาคุนาคายุสสิโนเอราวัณโนมานาโคโสปะคัตมิติวนัง เยนาคาราเชสหัสสะหรันเดทิปาติชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนามัชปตาจิตาสุปัญญาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปัญญโต เขมมกาสิพุโตสังหาหิวาจาหิปาวยันตานาคาสุปันนาสัพนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเตนะอสงสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาปิสมา อสุราทานเวคสาเวปจิติสุจิติจัปหาราโทนมุจิสาสปัญจพลิปุตานังสเปเวโรสนามกาสันนหิตวะพุงเสนัง ราอุคัตถมุปาขมุสมโยธานิพพินเตปิกุนังสมิติวนัง อาโปสเทวาปัตวีสเตโชโยตถาคุมังวรุณาวรุณาเทวาโสโมเจยสสาสาเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายสสิโนสเสเตภคตากายาสเพนานุตวันทิโนทิมันโตชุติมันโตวนุมันโตยสสิโนมัทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง เวดุจเทวาสาลีจัสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นาคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวรากา สุนวโสสิโทสัพโพภะคะปุรินทโตตเสเตภะตากายสเปรานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนุโตยสัจโน โมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง ปะทาคูสาวคูเทวาชนะมกิสิกขาริวะอรุตโลกาจโลชาจอุมาปุปนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจิตาจะเนชกา สุรยลุจิราอาคูอาคูวาสุนิโสตเสเตภะตากายสเปรานิตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนุมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สมานมหาสมานามันสามานุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาทาโกระโยเทวายสโรอิตวาสโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนสเสเตภะตากายสเพนานุตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนุมันโตยสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สุกาคูมาลุนาคูวิคณสาสาวทาตกายาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสทามิตาอรพจามิสกาเตยสสิโนตินิยาคาปชุโนโยติสา อภิวัสติตเสเตทัสสกากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนุมันโตยสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาสวานิมหานติโนอาโคทาคูปรณิมิตาตเสเตทัสสกากายสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนุมันโตยสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังสเตเตเทวนิกายสเพนานุตวันนิโนนามันวิเยนะคันจินเยจันเยสติสาสาโข ตชาติมังคีนังโอคตินมนาสวัง นเขมขตรังนาคังกันทังวะสิตาติตังสุปมาปรมัตโตจักุตายทิมโตสังสันนังกุมารโรตุโสจะโสภาคัสสมิติวนัง สาสพัมมโลกานังมหาปมาภิติตติปคันโนชิมันโตปิสมะกายโยสัสโสทัสเสตัสสะอาคุปเจกวสวัติโน เตสันจะมัจจโตอาคาหาวุโตปริวาโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกมารเสนาภิกามิปัญสกันหสมันทิยังเอตคันตพันธตาราเกนะพันธมัตุโย สมันตาปริวาเรตมาโวมุญจิตโคจินาอิติตถามหาเสโนตังเสนังเปสยิปานินาปรมาจัสลังตตวานเประวัง ยถาปาหุสโกมิโกทนินโตสวิชุโกตถาโสปัจจทาวติสังกุโตสยโมเสตัญจะสัพพังปิญญายังวะกิตวานจักุมาตโตมันติสถา สาวเกสาสเมหเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกขุเตจาตปมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนัง วิตลาเกปะกังสังโลมาปิญชียงสัพเพวิจิตสังธรรมาภิยาติตายสัสโนโมตันติสัพพุเตสาวกาเต เนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง เสวนาจะพาลานุปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังอิตัมมังคลมุตตมังปริโรปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญตา อัตตสัมมาปณิทิเจตัมมังคลมุตตมังคาอุสัจจันจะสิปัญจะ วินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาอิตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตภาลัสสังฆโห อนาคุลาจกัมมันตาอิตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติภาปามุชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมเสตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวัตโตจะสันตุทีจะกตัญญิตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธัมเมหิจิตตัง ยัสสนุกัมปติยโสกังวิรุชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิตตวานิสัพพัตตมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวังลังวาสัพเพสวายังรัตนังปณิตังนโนสมังติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปณิตังเอตัชคาสปิยมุนีสมาอิโตนะเตนะกัมเมนะสมาติกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโหปริวันนยีสุจิงสมาธิมา นันตลิกันยมาหิสมาธินาเตนะสโมนุวิชติตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังปัสสทา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกายเตสิกินานิมหคลานิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตา พุทธสาสเนนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตามัตตังวิไคนัตถามุทานิพุติงพุญชมานัยคัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังโมวังนติสัมโภวังวิรัตสิตายติเตภวสมิงเตขีนปิชาวิตุมิสันทานิพันติเตรายตายัมปติโก อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาเวชิตังเสยโยยาชัยยังอิตราปชาอัตทันติสโปสัสนิจังสันเทตจารุโมนะ เนวเทโวนะคันทโกนมาโรสาพรหมุนาชิตังอุปชิตังปยิราตถารูปัสสจันติโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสสัพพสูตร ภาสิตานิดังเตนะภะคะวตาชานุตาปัสสตานุตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุเมมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายมาปิติกิรายมาปิตตสัมปทานเนนะมาตถะเหตุมา เนยคะเหนะมาการะปริวิตเกนะมา ทิเตนิชานุขันติยามาภัพพรูปตายมา สมโนโนคาโรยถาตุเมหิอัตตนาวชาเนยถาอิมิธรรมากุศลา อิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูโหตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา อหิตายทุกขายสังวุตันเตถติเมหิวะชัยโหยาถายถาตุเม อัตตนาวชาเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานุชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาหิตายทุกขายสังวัตตันเตถติเมหิอุปสัมปัชชวิโรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมัปปมายังชโลปเนตัสสนะสันติตานัยตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิปริราตสิกาวหานิอุปเนยติชีวิตมัปปมายังชโลปเนตัสสนะสันติตานัยตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชัยเอสันติเตโคโยทกายเยนะ สังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสเปตัสสะสุขายะโหตุยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมเวรปติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นทุกขติงคัจจติธัมมจาริสพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติ ตถานิพินทติทุกเขสัมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ ตถานิพินทติทุกเขสัมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติตถานิพินทติทุกเขสัมโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณปทานเมเตทุติยังอาหุปติราเยตทัญญายเมธาวีตังคันเหยะปัณณกังภวุเวสรนังยันติปัปปตานิวนานิจะ อาราโมปเจตยานิเมสาขยตาจตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาธัมมัสสะพทุกขาปมุจติ โยจะพุทธันจะธัมมังจะสังฆันจะสัพพนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะจติกมังอริยัญจะทังทุกขังทุกขุ วสามคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมัสสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคมยานะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยถาตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตัญญตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมามิชรังนติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมามิพยาธิงนติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมามิมรณังอนติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสยาตัสสทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวด เทวตาวิโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพตุปาหิโนเอตาวตา สัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังภตุตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุปัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาวรปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปัตติทานคาถาโย ภนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสมิทุเปคะเลพุทุคะเลตยังตยัง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุญชิตาโสติงกโรเตภวิหารมันทะเลเทราชมัชฌานังกาจติโก สานามิกาทานปฏิภาสกาคามาจเทสานิขมาเสสราสัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเต สดาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาตโวปปาติกานิยานิกังธัมภวารังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะปะโรตุสังขยังทัตติจิรังสทังธโมธรรมทาราจุปภลา สังโฆโหตุสมะโค สัทธายะจริตายะจะ อัมเพระกตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนโหติ สัมปาปุญญามุปเนอริยปเวติเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามเส ปุญญสุทานิกตาสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนตุสัตตานังปะปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะมยังมาตาปิตาทิโยทิฏฐาเมจาปยติถาวานเยนะชัตเวโน สตาติพันติโลกัสมิเตปุมาสติโยนิกาปัญเจก จตุโวการาสังเกรันตาภวะภเวยตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวเตสังนิเวทยุงมยาตินานัปปุญญานังอนุโมทนาเยตุนา สัพเพสัตตาสัทธาวันตุอเวราสุขชีวิโนเขมปทันจะปะโกตุเตสาสาตุชิตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเถิด เมื่อสัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ และมูลนิธิสมเด็จ พระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ